เป็นโดยใครนะฮะ และโดยน้องต้าห์อู๋นะครับ โอ้โห อะไรนะฮะ คนหล่อคนนี้มันร้องไห้ และเพลงต่อไปก็เป็นเพลงตัวแทนความสัมพันธ์อันต่อไประหว่าง ไอ้มูกับพี่โตนะฮะ วันที่เขาต้องจากกัน
เจ็บก็สิอดเอา ที่เศร้าย้อนเขาบ่หา
โอ้โหสูงมาก มันร้องยังไงก่อนนะ
ต้นได้แค่ว่า
เอาใหม่เดี๋ยวไปฝึกก่อนมา เพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงที่ แทนความสัมพันธ์นะฮะ ของมูกับโต
มองที่มุมเดิมๆอยู่ตรงที่เดิมๆข่มใจตัวเองเอาไว้ฉันรู้ข้างใน อย่างไรเมื่อใกล้ เธอ เพียงเอื้อมมือเท่านั้น ก็ไปได้ถึงตัวเธอ แต่หัวใจยังห่างไกล รักเท่าไร เธอไม่รู้ เลย แผ่นฟ้า คราม น้ำทะเล ไม่ต่างกับเธอและฉันที่ดูเหมือนใกล้กัน แต่ความจริงนั้นไกลเหลือเกิน อยากบอกเธอเมื่อไรที่เธอเหงาไม่มีใครเธอจะยังไม่ใช่ใครอยู่ตรงนี้เรื่อยไป เป็นแต่เงาสะท้อนบนพื้นน้ำมองลงมาเมื่อใดก็เห็นฟ้าที่งดงามแม้จะไม่ได้เป็นคนที่เธอรักก็เพียงพอแล้วที่ฉันจะคอยห่วงใยแต่เธอได้ไปอยู่ตรงนี้ที่มุมนี้ มุมที่มีแค่ฉันข้างเดียวก็สุขใจ บอกรักเธอที่ไร ก็บอกได้แค่ในใจ เข้าข้างตัวเองเสมอแอบหวังให้เธอมีฉันในสายตา แผ่นฟ้าครามน้ำทะเล มีแต่แค่เธอและฉันที่ดูมันใกล้กัน แต่ความจริงนั้นไกลเหลือเกิน อยากบอกเธอเมื่อไรที่เธอเหงาไม่มีใครที่ที่ยังมีฉันคอยอยู่ตรงนี้ไม่ไกล ให้เป็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ แป๊บนึงได้ไหมครับ ตรงนั้น มีอะไรขึ้นหรือเปล่าฮะ เป็นลมโอ้ตายแล้วเห็นไหมล่ะ อยากขายยาดมเลยทีเนี้ย อย่ามุงนะฮะอย่ามุงครับอย่ามุงนะฮะขอให้เจ้าหน้าที่ได้เข้ามาทำการเคลียร์พื้นที่ด้วยทุกคนกรุณาอย่าแตกตื่นนะฮะมีคนเป็นลมอย่าแตกตื่นนะฮะจงอยู่ในความสงบห้ามมุงทุกคนขอร้องอย่ามุงนะฮะอย่ามุงนะครับจะทำให้คนไข้หัวใจเต้นเร็วขึ้นนะฮะเดี๋ยวพี่กาดจะมุงไปไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะฮะมีครับมีคนเป็นลมครับ รอเดี๋ยวขอโทษ เดี๋ยวร้องให้ใหม่อีกรอบ ดีไหมฮะดีไหมครับ แต่ตอนนี้ขออนุญาตนะฮะ อ่าทุกคนครับอย่าเพิ่งเป็นลมเพิ่มนะฮะ หายใจเข้าลึก อันนี้มุกอันนี้มุก อะไรนะ มาแล้วมาแล้วแพทย์สนามมาแล้วมาแล้วนะขอทางให้แพทย์สนามด้วยนะครับ แพทย์สนามเอากระเป๋ามาแล้วนะเดี๋ยวจะเอาคนไข้ใส่กระเป๋าไปแล้วนะฮะ แป๊บเดียวนะฮะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับทุกคน มันจะได้แบบว่าสบายขึ้นสบายขึ้น
เจ็บก็สิอดเอา คือสาวย้อนเขาบ่หา
อะไรนะ ฮะ
มาซับน้ำตาเจ้าของก็ลองอยากไปหาเองเจ็บก็สิอดเอา ถึงเหงาก็คงบ่ได้บ่โดนบ่ได้คือว่า ไอ้คนบ่มีปัญญา บ่ต้องเก็บไปหัวซา โตแล้วก็โอ เอา อย่ามาคิดเงินนะมาปาง อะไรนะครับ แซวเล่นนะพี่ผมชอบมันสวยผมแซวเล่น เดี๋ยวพี่เขาไปหาเดี๋ยวเดี๋ยวไปโกรธคือผมชอบนะจริงๆมันสโมกมันทำให้ไฟมันส่องมาแล้วแบบมีแสงอะไรอย่างนี้นะ เป็น feel ประมาณว่าเป็น feel feel filter ปารีส หน้ามันจะเนียนเนียนขึ้นนิดนึงแต่สู้สู้ความชัดของกล้องพวกคุณไม่เคยได้เลยนะฮะ ขอบคุณที่แต่งรูปให้กันนะครับ ขอบคุณมากนะฮะโอ้โหบางคนซูมยันโอ้โหตกใจเลย ลูกขุมขนบอกอ้ายาอย่างนี้เลยอะ ลูกลูกขุมขนเขินนะทุกคน อะไรนะใส่ฟิลเตอร์แล้วขอบคุณมากครับ โอเคไหมฮะอ่าเตียงมาแล้วนะครับ นี่ เห็นไหมฮะสนุกกันจนเป็นลมเลยนะฮะ หายใจเข้าลึกๆนะฮะ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกเห็นดอกไม้บาน ภูผาเด่นกว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังแม่ทางอากาศอันบางเบา อันนี้โรงเรียนผมนี่คือวิธีการเข้าสมาธินะฮะ เกิดไม่ทัน ไม่ทันเขาใช้หรือยังไง มันมีสองไม่ทันนะ ไม่ทันที่เขามาใช้หรือว่าไม่ทันได้ใช้ มีสองอย่างมีสองอย่างเราถามน้องชุดนักเรียนเขายังใช้อยู่ไหม ใช้อยู่ คนเกิดไม่ทันนี่ใจหายแล้วนะ ผมเพิ่งใช้ไปเมื่อปีสองปีที่แล้วเองฮะ อะไรนะครับ ใครสามสิบนะฮะ อย่าไปพูดตัวเลขอย่างนั้นสิครับ อายุเป็นเพียงตัวเลข พอสัตว์อายุควันตาออกมาแล้วอ๋อขอห้าบาทห้าร้อย ออกมาแล้วนะฮะ ค่อยๆนะครับพี่ค่อยๆนะหนึ่งสองสาม เอาพี่วางใหม่มันยังไม่ซ้ำเลย เดินทางปลอดภัยนะครับ ไปไหนไปพักผ่อนไปพักผ่อน โอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันใหม่โอเคไหมฮะ ต่อไปเราร้องให้ทุกคนฟังเลยดีกว่า
มองที่มุมเดิมๆ อยู่ตรงที่เดิมๆคงใจตัวเองเอาไว้ถึงรู้เพียงไร มันไว้เมื่อใกล้เธอ เพียงเอื้อมมือเท่านั้น ก็ไปได้ถึงตัวเธอ แต่หัวใจยังห่างไกล รักเท่าไร เธอไม่รู้ เลย แผ่นฟ้าคราม น้ำทะเล ไม่ต่างกับเธอและฉันที่ดูเหมือนใกล้กัน แต่ความจริงนั้นไกลเหลือเกิน อยากบอกเธอเมื่อไรที่เธอเหงาไม่มีใครที่เธอยังมีฉันคอยอยู่ตรงนี้ไม่ไกล ที่เป็นหนึ่งเงาสะท้อนบนพื้นน้ำมองลงมาเมื่อใดก็เห็นฟ้าที่งดงามแม้จะไม่ได้เป็นคนที่เธอรักก็เพียงพอแล้วที่ฉันจะคอยห่วงใยแต่เธอไม่ไปอยู่ตรงนี้ที่มุมนี้ มุมที่มีแค่ฉันข้างเดียวก็สุขใจ บอกรักเธอที่ไร ก็บอกได้แค่ ในใจ เข้าข้างตัวเองเสมอแอบหวังให้เธอ มีฉันในสายตา แผ่นฟ้าคราม น้ำทะเล ไม่ต่างกับเธอและฉันที่ดูเหมือนใกล้กัน แต่ความจริงนั้นไกลเหลือเกิน ร้องให้ผมฟังหน่อยได้ไหมฮะ อยากบอกเธอ
เมื่อไหร่ที่จะเหงาไม่มีใครเธอจะยังคงฉันคอยอยู่ตรงนี้ไม่ไป แต่เงาสะท้อนบนพื้นน้ำมองอะไรเมื่อไรเธอเห็นฟ้ายังงดงามแต่ฉันไม่ได้เป็นดังที่เธอรัก ไปจากตรงนี้จากตรงนี้
ที่มีแค่ฉันข้างเดียวก็สุขใจ โอ้ เมื่อไรที่เธอเหงาไม่มีใครเธอจะยังมีฉันคอยอยู่ตรงนี้ไม่ไกล เป็นหนึ่งเงาสะท้อนบนพื้นน้ำมองลงมาเมื่อใดก็เห็นฟ้าที่งดงามแม้จะไม่ได้เป็นคนที่เธอรักก็เพียงพอแล้วที่ฉันจะคอยห่วงใยในเธอได้ไปที่ตรงนี้ที่มุมนี้ เมื่อไรที่เธอเหงา ฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่ไกล เป็นหนึ่งเงาสะท้อนบนพื้นน้ำมองเมื่อใดก็เห็นแต่เป็นฟ้าที่งดงามแม้จะไม่ได้เป็นคนที่เธอรักก็เพียงพอแล้วที่มุมนี้ ว่าไง ก็สุขใจ จริงๆ ถ้าเพลงนี้ทะเลร้องให้ท้องฟ้า ทะเลก็คงไม่รู้ว่าจริงๆแล้วท้องฟ้าก็สุขใจที่มีทะเลเหมือนกัน รักนะครับ บ๊ายบาย เจอกันข้างล่างครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับต้าห์อู๋ สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยว ไปหรือยังฮะ
น้องบอกว่าไปได้หรือยังได้ได้ได้ให้น้องไปพักผ่อนแล้วกันไปซับน้ำตากันสักเล็กน้อยก่อนอ่ะทุกคนตอนนี้เรามีของมาแจ
อ๋อขอบคุณครับบ๊ายบาย